สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้มาอัปเดต เกี่ยวกับทุเรียนดอกบานหางแย้เริ่มใหม่นะครับพี่น้อง นี่ คือ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกครับ หางแย้เริ่มใหม่แต่ว่ากะเฮากะหยุดน้ำเนี่ยครับพี่น้อง เฮาถอยน้ำมาตั้งแต่พุ่นละ ดอกตูมดอกหอมดอกบานครับถอยน้ำมา ให้มา สิบนาทีมาเหลือหานาทีมาเหลือสิบนาทีนี่นะครับพี่น้องถอยลงมาเรื่อยๆครับ รุ่นนี้ก็ <coughs> อัปเดตพี่น้องเบิ้งว่าที่ผ่านมานะ หยุดน้ำประมาณห้ามือครับพี่น้องหลังจากดอกบานหมดแล้วครับ หยุดน้ำหยุดน้ำประมาณห้าวันครับเพื่อให้ หางแย้มันใหม่ครับ หางแย้มันใหม่ ถ้าหางแย้ไม่บ่ใหม่ขาวๆ อาจที่ร่วงได้ครับ ถ้าหางแย้ขาวๆหรือดอกบานไปไหน้ำนี่มีสิทธิ์ร่วงครับเดี๋ยวใส่เบิ้งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง ถ้ารุ่นนี้หยุดน้ำเลยครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ นี่รุ่นนี้ดอกบานครับปัดดอกคือหยุดน้ำเนี่ยหยุดหยุดการให้น้ำเลยครับพี่น้องนี่ บ่ได้ให้เลยครับพี่น้องนี่นี่ครับแบบนี้หยุดการให้น้ำเลยครับพี่น้อง หยุดการให้น้ำจักอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องนี่ มันก็บานครับนี่นี่ต้น ยิ่งสีบานเบิดดีครับ นี่ครับแบบนี้มันสีบานเบิดครับ ถ้ามันบานเบิดแล้วก็งามเกิน จับเบิ้งครับยังมาแรงนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ตอนนี้มันในเคาะหมวก มันมันแข็งมัน จางๆนะครับพี่น้องบอกยังไงมันแข็งแล้วมันมันจับบ่ได้มันลูบบ่ได้นะครับพี่น้องนี่มันลูบลงมาบ่ได้สิครับ นี่สว่างสิมันสิลูบลงมาบ่ได้สิกำบ่เขา นี่คือการหยุด หยุดน้ำบ่ให้น้ำครับพี่น้อง หยุดห้าวันถึงเจ็ดวันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ ความชุ่มชื้นแต่ละพื้นที่บ่คือกันครับพี่น้อง อยู่นี่หยุด ต้นนี้หยุดไปหามือครับพี่น้อง หามือกันมาจับเบิงครับพี่น้องคือแบบนี้ให้บ่ได้นี่ครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ถ้าลักษณะแบบ หางแย้ขาวสิอย่าพึ่งให้น้ำครับ เอาหยุดไปก่อนครับหยุดไปก่อนจักสี่ห้าวันแล้วก็มาดูครับ ว่าอาการเป็นไงครับถ้าไปให้เนี่ยจางๆแบบนี้โลนครับบ่เหลือครับ ถ้าถ้าไปเห็นโลนแล้วไปให้น้ำอีกแห้งโลนครับนี่ คือเห็นการการให้น้ำแล้ว เห็นมันร่วง เข้ากับต้องหยุดครับพี่น้อง นี่ละ คือหลังจากหางแย้ใหม่หยุดน้ำเลยครับพี่น้อง หยุดน้ำไปจักอาทิตย์หนึ่งมาดู แล้วขามือก็ได้ครับ มาเบิ่งละกะมาดูว่าการพัฒนามัน หางแย้มันใหม่เขาเรียกว่าครับ มันก็สิมีรุดร่วงอยู่ครับตัวใดผสมไม่ติดอ่า นี่ครับหางแย้ตัวนี้มันสิคอยใหม่ใหม่เข้าไปมันก็สิขึ้นเจ็ดครับ มันทำมันถ้าห้องไหน้ำมันก็สิใหม่ซ่าและการร่วงครับพี่น้อง คือหยุดการนี่ครับตัดหญ้ากะ เลาะโค่นเอาออกครับ เพราะค่ายความสุ่ม ถ้ามันชุ่มชื้นหลาย กะ หางแง่กับไหมสาเลยครับพี่น้องนี่ตัดหญ้าแล้วครับ ตัดหญ้าเลาะโค่นบ่ได้กวาดแล้วครับแต่ว่าใส่อัน สายเอ็นเป่าออกครับพี่น้องเป่าให้มันเลาะโค่นมันออก เขาพูดขยันกับกวาดก็ได้ครับพี่น้องนี่ นี่คือตัวนี้หยุดประมาณหามือครับพี่น้อง กลับมาให้สิบนาที สิบนาทีก็เว้นไปอีกครับสองมือสามมือเบิ่งก่อนครับว่า มันสิหลวงบ่ครับ นี่ครับ รุ่นแรกนี่มันก็สิขึ้นเกตเลยครับในต้นเดียวกันเนี่ยครับก็สิเริ่มขึ้นเกตเลยครับ นี่ ขึ้นเกตแล้วก็ยัง ยังให้น้ำเพิ่มบ่ไหนเพราะว่าหนึ่ง ไอ้ลูกที่ขึ้นเกตเขียวล่ะแต่ว่า ในต้นเดียวกัน ยังมีหางแง่ใหม่บ่อนเบิดนี่ครับพี่น้องก็ให้ไป สิบนาทีหรือว่าหานาทีอะไรครับ ระบบสปริงเกอร์สองหัวแล้วแต่ครับเพราะว่าอยู่นี่เป็นสี่หัวแต่ว่ากับ ปิดใบให้หัวหนึ่งถึงสองหัวครับช่วงนี้นี่ ในต้นเดียวกันมันก็จะมีหางแย่กำลังใหม่ครับพี่น้อง ใหม่บนเบิด นี่ในข้างบนมันมันสิเป็นก้อนนะครับพี่น้อง ข้างล่างมันสิ ค่อยๆขึ้นเกล็ดนะครับพี่น้องนี่แบบนี้ครับ เขาก็ยังให้น้ำบ่ทันใดเลยครับพี่น้องให้หลายบ่ทันใด เห็นรุ่นนี้ว่าเป็นไฮไลท์นะครับเขาคอยปรับขึ้นครับ เออ ให้ห้านาที เว้นไปมือสองมือกลับมาเบิ่งครับ มาดูว่ามันหลวงบอก็ให้ก็ค่อยให้ครับบ่ได้ปรับขึ้นเว้นมือเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้ยังให้พยุงไปก่อนครับ เพราะว่าให้น้ำพยุงย้อนยังครับบางอันก็ยังบานอยู่ครับพี่น้องนี่ล่ะ ต้องรอครับรอ รอที่กำลังหางแง่บ่ทันใหม่ครับนี่ล่ะ รุ่นนี้เว้นไปสองสามมือค่อยให้ครับ ห้านาทีนี่ครับเห็นบ่ วางสีลวงนะครับมันสีโลนนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับหางเงียมสีค่อยใหม่ใหม่เข้าไป ถ้าผสมติดแล้วมันก็สิเริ่มขึ้นเจ็ดได้ครับพี่น้องนี่ ถ้าตัวนี้ยังขาวอยู่ครับไปหายน้ำโลนครับพี่น้อง หางแย่ขาวๆนี่คือเขาปัดดอกแล้วเอาหมวกออกแล้ว มันจะขาวๆถ้าหายน้ำนี่ ไปเกินสิบนาทียี่สิบนาทีนี่ ร่วงแน่นอนครับพี่น้อง บานมันก็จะค่อยขึ้นเกล็ดแบบนี้นะครับพี่น้องนี่นี่ นี่ค่อยขึ้นเกล็ดแบบนี้ขึ้นลูกนี่ครับ เพราะว่า เขาเรียกกำลังพลิกลูกนะครับตัวนี้กับพวกสีทหารกับ คือเก่าครับ อยู่นี่ยังใส่เป็น กอแก้ว กับแคลเซียมโบรอนคือเก่าครับยังฉีดอยู่นี่ตัวนี้อยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ เฮากับสีแต่บำรุง ทั้ง เขาทั้งหางแหย่ทั้งดอกทั้งหน่วยนี่แหละครับพี่น้องทั้งลูกนี่แหละช่วงนี้ฉีด ทุกห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่ครับ บางครั้งอาทิตย์ละสองครั้งครับนี่ มันก็สิเริ่มแห้งเลยครับพี่น้องนี่แบบนี้ยังไหน้ำมันไหนนะครับอยู่ต้นนี่ครับ ไหปิดปิดเป็นต้นเป็นต้นไปครับอยู่กลางครับเห็นไหม กลางเลยครับกลางแบบนี้ไหน้ำบ่ได้เลยครับไหน้ำโลนครับ ครับ นี่หางขาวๆนี่ไหน้ำร่วงครับพี่น้อง เห็นว่า ไปไหน้ำแล้วร่วง ว่า ทุเรียนบ่พอน้ำบ่แม่นได้ครับน้ำเกินครับ ร่วงแน่นอนครับอืม กะ เฮ็ดตามที่เคยเฮ็ดมาแล้วครับพี่น้อง เข้ากะให้ พัฒนาของมันครับให้มันขึ้นไปเรื่อยๆครับถ้าไปหายน้ำนี่ เห็นว่าหลายๆสิโลนนะครับพี่น้องเนี่ยมันโลนน่ากลัวมากเลยครับพี่น้องดอกทุเรียนโลน พวกหางแหย่ขาวๆครับ ถ้ามันโลนนี่โอ้ย สองสามวันเบิดเลยเลยครับพี่น้องหายน้ำดวงรุ่นนี้บ่ต้องห่วงว่าหายน้ำหน่อยมัน มันสิใหญ่บ่ครับ โตปกติครับ ยิ่งน้ำเกินครับเรียบร้อยครับโลนครับ นี่ครับตัวผมปัดดอกรุนแรงครับใส่หนาวครับ ปัดดอกรุนแรงใส่อากาศจากหนาวเนี่ยครับพี่น้องก็ติดอยู่ด้วยครับแต่ว่าอากาศยังบ่ฮู้ว่าความสมบูรณ์อยู่ส่ำไหน บางอันกะผสมบ่ติดกะงอๆนะครับพี่น้องกะ มันจะอยู่กิ่งหนึ่งมันบานก่อน ครับ จังค่อยสีดพริกลูกนะครับพี่น้องซอยมัน พวกแคลเซียมโบรอนพวกอาหาร นี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้ให้น้ำนี่นี่แหละ ช่วงวิกฤตครับพี่น้อง นี่ เตือนว่าช่วงวิกฤต ให้น้ำผิดชีวิตเปลี่ยนก็คือช่วงนี้แหละครับพี่น้องแก้ตัวไม่ได้แล้วครับ ถ้าหางแย่ล่วงแก้ตัวไม่ได้ คือล่วงก็คือเบิร์ดเลยครับนี่ รุ่นนี้ยุดน้ำครับ อยู่สวน นี่ครับยุดน้ำเป็นน้ำ เป็นน้ำระบบตอนนี้สามหัวถึงสี่หัวแต่ว่าตอนยุดแหละครับยุดมาเด็ด สามมือนะครับยุดมาได้สามมือก็สิประมาณหาหกมือครับกาว่าดอกบานเบิดก็จัง จังดูอีกที่ว่ามันสิล่วงบ่ครับ ถ้ามันล่วงก็จังให้จักหาหน้าที่ สองสามมือมาให้หาหน้าที่เห็นนะครับพี่น้องเบิ่ง ซอยความสุ่มนิดนึงมันก็เขาต้อง ปรับใส่เอาครับพี่น้อง ปรับใส่เอา แล้วก็ เบิ่งในพื้นที่เขานำครับว่า สิให้ซ้ำกันเลยบ่ได้ครับปรับใส่เอาครับ ปรับการปรับน้ำครับ จะอยู่จะล่วงอยู่ที่คนโทนน้ำครับทุเรียนดอกบานดอกหอม หางแย่ใหม่ครับ บ่ได้เกี่ยวกับพวก หัวม้วนพวกหยังเลยครับอยู่การให้น้ำเลยครับช่วงนี้ คือให้น้ำนี่เพอเลยบ่ได้ครับพี่น้อง ให้เกินกับพิษผ่าเลยครับพี่น้องนี่ คันรุ่นนี้ยังมันไหครับนี่ นี่ ตัวนี้ก็บานจะหมดต้นแล้วครับยังไม่ได้ให้น้ำครับหยุดมาแต่สี่หามือเลยครับนี่ ถามว่าให้บานบดกับเบิ้งก่อนครับนี่ มันยังอัน แข็งอยู่ครับพยายามเคาะหมวกให้เร็วครับ นี่ ถ้ามันแห้งเสียเขาเอาเรือมาหมวกเลยครับพี่น้องนี่เฟียไฟสิไปอยู่ในหมวกนี่เลยครับเขาออกสา นี่ครับมันสิไปอยู่ในหมวกนี่เด้อครับพี่น้อง เฟียไฟเขาสีด ตอนดอกตูม มาสีดตอนนี้บ่บ่บ่ได้สีดเลยครับพี่น้อง ย่านไปไปโดนอันดอกเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้ห้ามสีดครับพี่น้องนี่ ถ้าสีดไปเจอเกสรนี่ก็ บางทียามันก็สิมีหลายๆตัวมียาห่อนมียาหยังครับ พยายามสีดก้อนดอก บาน ดอกตูม ดอกหอมสีดเลยครับเพีย ไฟ พวกเพียจักจั่นยังใส่เข้าไปเลยครับสีดก้อนดอกบานครับถ้ามันบานแล้วเข้ากับหลีกเลี่ยงครับอย่าสีดครับพี่น้อง มันบ่มียาสีดดอกผ้าดอกได้เลยครับพี่น้อง ถ้าดอกบานดอกตูมสีดจังได้กระแพร่ครับ ไม่มียาสีดผ่าดอกบานได้ สีดได้แบบนี้ครับนี่เขาเอ่นว่าดอกตูมดอกหอมนี่สีดได้ครับนี่ เออครับถ้าเข้าสีเท่ากับหลีกเลี่ยงตัวดอกบานเข้าสี ปรับคอยปรับยั้งเอาครับพยายามสีได้ถ้ารุ่นนี่ครับ นี่เขาเอ่นว่าดอกตูมดอกบาน สีได้ครับช่วงนี้เพียไฟ สีช่วงนี้ถ้าเป็นดอกบานงดเลยครับพี่น้อง มูว่าสีแล้วไปสิไป โดนเกสรแล้วก็สีแพ้เลยครับพี่น้องอยู่นี่งดเลยครับบ่ได้สีได้ครับ บ่กล้าสีเลยแหละ นี่ที่ยิ่งดอกบานแบบนี้ครับ ยิ่งสีบ่ได้เลยครับนี่ดอกบานเขาปัดดอกนี่ครับ สิไปโดนหางแหย่เขาขาวหนังเทียกับมียาห่อนยาอย่างนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงครับ สีดก้อน ดอกตูมดอกหอม ถ้าเฟียไฟมีสิเป็นสิไปอยู่นี่หนีเลยครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งครับพี่น้องทุเรียนนี่ สังเกตทุกวัน เดินดูทุกวันนะครับพี่น้อง ว่าต้นนี้เป็นจังไหนใบเป็นจังไหน ยอดไหลบ่ครับพี่น้อง สองกรณีเลยครับพี่น้องถ้าทุเรียนหางแหย่ใหม่มีสองกรณีหนึ่ง น้ำเกินสองยอดแดงยอดไหลอะครับพี่น้อง มีปัญหาตัวนี้ก็เริ่มเขียวแล้วล่ะครับพี่น้องดอกกำลังสิตูมสิ นี่ครับเขียวสีด พวกอ่ะ เล่งใบแก่ไปรอบสองรอบแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มเขียวครับพี่น้องตัวนี้ก็ดอกตูมดอกหอมถ้ามันกลางอ่ะ ออกมาเขียวน่ะบ่อันตรายแฮงครับแต่ว่าถ้าช่วงดอกตูมดอกหาม ดอกหอม ยอดกำลังออกนี่อันตรายที่สุดครับพี่น้อง อยู่นี่มีอยู่สามมีอยู่ห้าหกต้นครับ ดอกตูมดอกหอม ยอดไหลครับพี่น้องว่า สีสีอยู่บ่ เดี๋ยวค่อยมา เบิ่งต่อไปครับเดี๋ยวเสียภาพไปเบิ่งครับว่ายอดไหลเป็นแบบไหน นี่ครับต้นนี้ดอกตูมดอกหอมดอกบานครับพี่น้องนี่ ดอกตูมดอกหอมดอกบาน ยอดมะไหลครับนี่นี่ครับเด้อยอดมะไหลนี่ครับนี่แบบนี้เขาเอิ้นว่ายอดไหลครับนี่ ยอดไหลยอดนี้หน่อยครับนี่ครับ ยอดกำลังแดงครับ นี่ครับ นี่เขาเอิ้นว่ายอดไหลยอดแดงครับ นี่ยอดไหลครับ นี่แถบนี้ครับมันมาที่หลังครับ ก็แต่อากาศร้อนปุ๊บมันมาเลยครับยอดมาทั้งขางนี่แมนเบิดเลยครับปุ่นทั้งขอดปลายเลยครับพี่น้อง จะบ่หูว่าตัวนี้ สิเอาอยู่บ่ครับพี่น้องตอนนี้ก็สีดไปแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ สีดไปแล้วรอบหนึ่งก็สิสีดอีกอยู่ รอบหนึ่ง หยุดใบอ่อน เร่งใบให้แก่บ่ฮู้ว่าสิอยู่สิดีบ่ครับ สั่งมาสีดแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้กำลังทดลองเลยครับพี่น้องปีกายนี่ยอดมันบ่เป็นแบบนี้ครับมันเป็นแบบที่ทายให้เบิ่งหันนี่ เพราะแต่ดอกบาน ใบก็เริ่มเขียวกลางนะครับพี่น้องแต่ว่า ในแถบนี่นี่ พอแต่ดอกใบดอกตูมดอกหอมยอดมาไหลครับอากาศ ปีนี้มันสิเป็นอยู่หลายต้นอยู่เลยครับพี่น้องมันบ่มาตอนนั้น มันกำลังเริ่มมานี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ กำลังสีดไปครับ นี่มาเบิดเลยครับฟังนี่ อืม กำลังสีดไปว่าสิอยู่บ่ครับพี่น้อง ผู้ลงคนกะแล้วแต่สูตรนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ใส่เป็นอัน ข้างจันอยู่เบิงร่องเบิงอยู่ครับ โฟวัน เดี๋ยวสิ ไล่พี่น้องฟังเด้อตัวนี้ร่องสีดเบิงผมกำลังร่องเทียแรกเลยครับพี่น้อง โฟวันกับโฟโฟฟอร์ส สองตัวครับบวกกัน มาล่องเบิง คือเพิ่นโฆษณาบ่ครับพี่น้องบ่ได้โฆษณาขายเพิ่นดอกแต่ว่ากำลังล่องครั้งแรก โฟวันกับโฟฟอร์ส เร่งใบอ่อนใบแก่ภายในห้าวันเพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งครับ เพราะว่าเฮาช่วงนี้มันมามันก็ต้องลองครับพี่น้อง เพราะว่ามันมาแล้ว แพงก็ต้องซื้อ เพราะว่า ถ้าเฮาเอาอยู่มันก็โอเคนะครับพี่น้อง สั่งมาแต่พุ่นนะครับทั้งจันทร์พุ่นนะครับพี่น้องมันมีเฟซมีหยังอยู่ดอก พี่น้องก็ เสิร์ชหาเอาครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าศูนย์หาสิบสองสามสี่มันไม่อยู่หรอกครับพี่น้องเพราะว่าหยอดมันออกมาอย่างสีแล้ว มันแห่งเป็นบำรุงครับพี่น้องศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าสองสามสี่นี่ถ้าสีดแบบนี้บ่ครับ งามเลยครับหัวตัวโหลดครับแห้งไหลเลยครับพี่น้อง อืม เพราะว่าศูนย์ห้าสองสามสี่มันเป็นบำรุงเลยครับพี่น้องบำรุง บำรุงเลยครับถ้าเป็นหางดาบจังซี่ เขาสีสีได้ ในปริมาณได้อยู่ครับถ้าหยอดออกแบบนี้ครับ หยอดกำลังแบบนี้ครับสีในปริมาณหลาย เข้มข้น จังสีงอนิดนึงครับถึงเสียกับสีใหม่ไป แต่ว่าก็ถ้าสีสมหลายก็อยากแผ่ใบนะครับพี่น้อง แผ่ใบแก่เฮ้านี่แหละเลี้ยงของเลี้ยง ถ้าเขาไปสมหลายกับแผ่ใบแก่ เขาสิกดใบอ่อนอยู่แต่ว่าเขาไปสมหลายกับแผ่ใบแก่นะครับพี่น้อง นี่ถ้ารุ่นนี้มันก็บ่อยากอยู่แหละเป็นดาบครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าเป็นดาบเป็นหยัง หยุดการพัฒนา เร่งใบแก่เลยครับพี่น้องก็เลยลองเบิ่ง พี่น้องก็เสิร์ชหาเอาเบิ่งกันแล้วกันละบ่ได้ แนะนำให้ นี่ครับ อยู่นี่ก็ถือว่าเป็นวิกฤตอยู่เด้ครับช่วงนี้นี่ วิกฤตอยู่ยังบ่ได้ผ่านครับพี่น้อง มันมาสามาผิดเวลา ดอกมาผิดเวลา ครับวันนี้มันกับบาน ตัวนี้ไหน้ำอยู่หน่อยไหหน่อยครับพี่น้องบานมันเบิด ให้สิบนาทีหัวหนึ่ง ครับต้นมันใหญ่ ก็คอยเบิ่งกันไปครับพี่น้อง ว่ามันจะเป็นยังไงปีนี้ ใบกับมาแบบสะพังนะครับแต่ละสวนปีนี้ อาจจะต้นทุนสูงขึ้นนะครับ เร่งใบแก่หยุดใบอ่อนนี่แหละครับพี่พี่น้อง ขนาดว่าที่ว่าที่ผ่านมากับว่าดึงยอดได้ครับพี่น้อง บางคนว่าดึงยอด ดึงยอดแล้วเฮาต้องพร้อมเฮาเฮาดึงบ่ดึงบ่ได้ที่ครับพี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง กักโศก ใบดีๆกับโลนเบิดครับพี่น้องหนาวเนี่ย เบิ่ง โลนบ่โลนครับพี่น้อง นี่ บ่เฮาบ่ดึงยอดกับบ่ได้ครับพี่น้องนี่ ใบหลวงนะครับพี่น้องเฮากวด สองรอบไปเลยนะครับตั้งแต่กักโศกนะครับกวดไปสองรอบเคยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก กวดบานนี้ พอแต่มาเจออากาศหนาวๆใบหลวงครับเฮาก็ต้องดึงยอดทำใบครับ บานดึงยอดทำใบแหละมันก็มาบ่ตรงเวลาปานใดครับพี่น้อง ม่อนใบเขียวก็มีม่อนใบ กลางแล้วก็โอเคครับ ก็ยังพยุงไปได้ไอ้ตัวยอดแดงนี่นะครับ วิกฤตนักกมูครับแบบนี้นะพี่น้องที่นี่เป็น นี่เขาเอ่นว่าวิกฤต ดอกตูมดอกหอมยอดแดงนี่นะครับพี่น้องวิกฤต ถ้าเป็นบานแล้วก็ บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการให้น้ำเนี่ยนะครับพี่น้อง ให้น้ำหลังจาก ดอกบานหางแย่ใหม่เฮาก็หยุดไปครับพี่น้องค่อยปรับใส่เอาครับพี่น้อง ปรับใส่เบิ่งเอาแล้วเงี้ยมื้อแลงก็เฮากับ หาโมงเฮากับ กำเบิ่ง ขั้วมันครับ ถ้ามันแข็งหลายเฮาก็ถอยน้ำลงครับ บ่แม่นสิไปให้แบบจนลืมข้าวบ่ได้นะครับ ช่วงนี้ให้น้ำนอนหลับบ่ได้ครับเพ้อบ่ได้ครับให้ต้องเฝ้าครับ เวลาต้องเป๊ะครับอืม ผิดพลาด ก็คือ โล่นแล้วนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ให้น้ำต้องวิ เป๊ะๆด้วยครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้ารุ่นดอกบาน รุ่นเอาหยอดอยู่แล้วก็สิมาลงพี่น้องเมืองอีกทีหนึ่งครับคลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ